โอ้เควินโดนมันโยนระเบิดเลยดิ
เออเครื่องบินมาบ้านไอ้เหี้ย
เฮ้ยเครื่องบินมาว่ะเฮ้ย
ปล่อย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 เครื่องบินให้เพิ่มดูเครื่องบินด้วยนะ
ไอ้เหี้ยเครื่องบินมา
เฮ้ยกูเข้าบ้านมันได้กูเข้าบ้านมันได้
เฮ้ยสวย
ล็อกเลยงั้นนะยึดเลย
ล็อกไว้เลยพี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้ำน้ำน้ำพี่แป๊บ
ไม่ทันตัวเลยนะ
เร็วๆรีบไปเติมรีบไปเติมพี่แสงต้องการกำลังเสริม
ให้พี่อย่าไปจอดลึกนะผมมี grenade launcher
อ่ะมึงลงเลย กูชิดเองมึงลงปะ
เฮ้ยแต่พี่แสงเข้าบ้านเห็ดได้แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่เป็นล็อกมันไอ้เหี้ย อะไรวะ
อ้าวเฮ้ยมันมีคน เฮ้ยมีคนวิ่งเข้าบ้านมีคนวิ่งเข้าบ้านชุดเต็ม คนวิ่งเข้าบ้านชุดเต็มมาเร็วช้างแสน
พี่แสงใส่ล็อกกลับยัง
ปิดช่วยหน่อย
กูใส่ล็อกแล้วแต่มันเป็นล็อกมันเฉยเลยไอ้เหี้ย
ใส่ล็อกกลับยังถ้าใส่
มีธงเปล่ามีธงเปล่า เฮ้ยมันเข้าบ้านไปแล้วคนนึงนะอยู่กำแพงแตกกำแพงแตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายปะ โอเคสวย
ถือสองปืนเลยพี่ถือสองปืนเลยถือสองปืนเลย
ยาวยาว
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเอ้ยแล้วก็
ต้องงัดเหรอสรุป
งัดว่ะพี่มันอย่างน้อยก็คุมเกิดมันได้พี่
เออ
พี่แป๊บพี่แป๊บงัดเลยพี่
สองปืน
ชุดเต็มไหมชุดเต็มตายยังตัวที่วิ่งเข้าไปอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยโอ้โหชิดกูไอ้เชี่ยดักปิดหลังบ้าน
เฮ้ยเหี้ยมาไงวะไอ้สัตว์
มันตายไหมเองตายไหมมันดักดูหลังกำแพงวะ
ไม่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  ตาย
อ๋อกดผิด
เดี๋ยวสั่งปืนครับ
ตายแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ อ๋อผม search ไว้แล้วน้องศพพี่อ่ะมาเอาขายได้เลย
โอเค
ผมล็อกข้างนอกให้
มันโง่มันทำเหี้ยอะไรแล้วไม่ไปช่วยกันไอ้สัตว์นี่เลวจริง
งั้นเลยงั้นเลยเร็ว
เอาจนมันลุกไปหมดอะเอาดิ
เหลือ2 ล็อก
สองนัดพี่สองล็อกสองล็อกสองล็อก
อะไรอะไรแกประกาศที่อะไรแก
เฮีย ซอมบี้มาเอ้า
อ๋อมันซื้อพี่มันซื้อ
มาดิสัตว์
ระวังผีระเบิดอย่างเดียว
มาดิสัตว์
ซื้อฟินว่างๆซื้อ Phoenix Tear ไว้นะพี่แสง
อะไรอยู่พี่ข้างล่างไม่มีปืนแล้วกลัวอะไร
มาดิสัตว์
โคตรอิ่มอ่ะเฮียกูบอกเลย
เตียงได้ไหมเนี่ย กลัวมันสั่งของมา
เฮ้ยกี่
พี่เบิร์ดดู
ได้
ล็อกวะเนี่ย
ด้านนั้นที
ทุบได้
ทุบแล้วทุบเตียงแล้วจบ
ไม่รู้กี่หรอก
เหี้ยไม่ต้อง